สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างในการทำงาน ในกรณีที่หมอสองได้ส่งภารกิจเข้ามาในสอน.บัดดี้ เมื่อเราได้รับทราบแล้วว่าได้มีภารกิจเข้ามาก็ให้เริ่มปฏิบัติงานดังนี้ อันดับแรกเข้าไปในสอน.บัดดี้ในมือถือของเรา ต่อมาให้ทำการเข้าสู่ระบบ ในตัวอย่างจะมีการบันทึกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านไว้แล้ว ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย ในภารกิจที่หมอสองได้ส่งมา จะอยู่ในเมนูเยี่ยมบ้าน เราก็จิ้มเข้าที่เยี่ยมบ้านเลยครับ พอเข้ามาแล้วในตัวอย่างจะเห็นว่ามีภารกิจที่ได้มอบหมายเป็นรายการอสมลงพื้นที่จำนวนหนึ่งรายการ สังเกตสถานะของภารกิจ จะเห็นว่ารออสมดำเนินการ ต่อมาก็เป็นรายละเอียดของผู้ป่วย และชื่อของหมอสองที่ส่งภารกิจ ให้สังเกตบรรทัดล่างสุด จะบอกถึงภารกิจที่มอบหมาย ในตัวอย่างให้วัดความดัน ดังนั้นภารกิจในตัวอย่างนี้คือให้วัดความดันผู้ป่วย ขั้นตอนต่อมาให้เราเลือก ตรงความคืบหน้าภารกิจเป็นรูปสมุดจดโน้ต เมื่อเลือกเข้าไปจะแสดงรายละเอียดของผู้ป่วย และแสดงระยะเวลาทำภารกิจ ดังตัวอย่างให้ปฏิบัติวันที่ สิบสาม เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบห้า และทำภารกิจหนึ่งครั้งในช่วงเช้า ดังนั้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ปฏิบัติภารกิจวัดความดันผู้ป่วย เมื่อเราได้ค่าความดันของผู้ป่วยแล้ว ให้นำมาบันทึกในตารางภารกิจ สังเกตตารางจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ดังรูป ให้เราเลื่อนตารางซ้ายขวาเพื่อบันทึกค่าความดันหรือค่าต่างๆที่ได้จากการปฏิบัติงาน ในตัวอย่างความดันตัวบนได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ค่าความดันตัวล่างได้ หกสิบเก้า ตรงช่องรูปกระดาษ แจ้งจากอสม ให้กดเข้าไปพิมพ์บันทึก ชื่อของอสม ที่ปฏิบัติงานในครั้งนี้ เสร็จแล้วกดยืนยัน จะกลับมาสู่หน้า ตารางภารกิจ เลื่อนขวาสุดที่ช่องภารกิจ ช่องสุดท้ายการจัดการให้กดบันทึก จะมีกรอบข้อความเตือนให้กดยืนยัน เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ สังเกตตารางภารกิจในช่องขวาสุดจัดการ จะถูกบันทึกแล้ว และสามารถแก้ไขได้ แต่มีเวลาแก้ไขภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น พอเราย้อนกลับมาดูหน้าแรกของภารกิจ ในช่องสถานะจะแสดง กำลังดำเนินการ และระบุวันเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ ถ้าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสถานะจะเปลี่ยนเป็นเสร็จสิ้นแล้ว เป็นอันจบภารกิจครับ ก็ขอจบการนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและทำกันได้นะครับ สวัสดีครับ